พื้นฐานอุปนิสัยใจคอของชาวราศีพิจิก ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนขี้ระแวงค่ะ ถ้าหากว่าใครมาทำให้คุณผิดหวังเสียใจแล้วล่ะก็ คุณจะรู้สึกไม่สนิทใจกับคนนั้นอีกเลยค่ะ และนี่แหละคือปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกค่ะ เมื่อคนรักทำผิดกับคุณ แม้ว่าคุณให้อภัยเขา แต่ก็ทำไปอย่างนั้นล่ะค่ะ ไม่ได้ให้อภัยจริงๆ เพราะคุณคิดว่าถ้าเขาทำครั้งที่หนึ่งได้ มันก็ต้องมีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และอาจจะทำผิดต่อคุณเรื่อยๆ ฉะนั้นทุกวันนี้คุณก็จะย้ำคิดย้ำทำขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณและซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือผู้ที่สิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีพิจิก เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียง บอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก เรื่องมีอยู่ว่าราศีพิจิกคะ อันว่าคนเรานั้นต่างก็มีพฤติกรรม dark side ด้านมืดด้วยกันทั้งนั้นล่ะค่ะ ขึ้นอยู่ที่ใครจะถูกขัดเกลา รู้ผิดชอบชั่วดีมากกว่ากัน ซึ่งจะเห็นว่าสังคมสมัยนี้มักไม่มีความเกรงใจ และไม่ละอายใจที่จะแสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืดของตัวเองออกมา เพราะมีค่านิยมผิดๆ โดยอ้างว่าจริงใจ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วถ้าเรามีความจริงใจ มันต้องอยู่ภายใต้มารยาทอะไรควรอะไรไม่ควรรู้จักเกรงใจกันว่าสมควรไหมที่จะแสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืดนั้นออกมาที่อาจารย์เกริ่นขึ้นมานี้ต้องการบ่งบอกว่าหากราศีพิจิกคนใดทุกวันนี้คุณเผชิญพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักแต่ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือคุณกลุ้มใจกับสันดานคนรักนั่นเองค่ะแม้ว่าในตอนแรกคุณพอจะทนเขาได้แต่พอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจริงๆเมื่อความรักหมดโปรโมชั่นแล้วมันก็หมดความอดทนไปด้วยใช่ไหมคะฉะนั้นในบางครั้ง คุณกับคนรักก็มักมีปัญหากันในเดือนนี้ราศีพิจิกคุณได้ไพ่หอคอยถล่มนะคะระดับความรุนแรงของปัญหาแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะราศีพิจิกบางคนก็มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักวินาศสันตโลเลยค่ะแต่บางคนก็ไม่ถึงขั้นทะเลาะคุณอาจบังเอิญไปเห็นเรื่องราวบางอย่างของคนรักไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถึงแม้ว่าคุณจะรู้จะเห็นก็พูดออกมาไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะเสียน้ำใจกันแต่ภายในใจลึกๆของคุณก็มีความสงสัยในตัวเขาอยากจะถามให้รู้เรื่องว่าที่คุณเห็นคืออะไรส่วนกรณีราศีพิจิกที่มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักหากว่าคุณยังไม่เลิกก็ไม่ควรให้ปัญหาบานปลายถึงแม้ว่าคุณจะมีอะไรติดค้างในใจแต่คุณก็ต้องสงบปากสงบคำเพื่อให้เรื่องมันจบดังนั้นจึงกลายเป็นว่าราศีพิจิกบางคนตกที่นั่งน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ทั้งที่คุณรู้ทันคนรักทุกเรื่องไม่สามารถหยิบยกเอามาเคลียร์กับเขาได้เลยดังนั้นคุณจึงรู้สึกอึดอัดใจมากใจจริงอยากจะไต่สวนซักฟอกให้รู้เช่นเห็นชาติกันไปเลยเอาเถอะชาวราศีพิจิกหากว่าคุณยังไม่ต้องการเลิกก็ต้องทนน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ไปก่อนนะคะเมื่อคุณตกอยู่ในสภาพเช่นนี้จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าปลองดองเอาไว้ก่อนค่ะชาวราศีพิจิกเมื่อกี้คุณได้ไพ่หอคอยถล่มใช่ไหมคะถัดมาคุณได้ไพ่ความรักค่ะไพ่สองถ้วยใบนี้หมายถึงการปลองดองค่ะแม้ว่าภายในใจลึกๆยังสงสัยยังกังขาในบางเรื่องแต่ก็ต้องอดเอาทนเอานะคะเพื่อให้บรรยากาศในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดำเนินไปด้วยดีเพราะการทะเลาะเบาะแว้งกันยิ่งจะทำให้คุณกับเขาเกิดช่องว่างในความสัมพันธ์เมื่อคุณตั้ง mindset ว่ายังไม่ต้องการเลิกดังนั้นทุกวันนี้เก็บความรู้สึกค้างคาใจในบางเรื่องเอาไว้ในลิ้นชักก่อนนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นแต่คราวนี้พื้นฐานอุปนิสัยใจคอของชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่แล้วเป็นคนขี้ระแวงค่ะถ้าหากว่าใครมาทำให้คุณผิดหวังเสียใจแล้วล่ะก็คุณจะรู้สึกไม่สนิทใจกับคนนั้นอีกเลยค่ะและนี่แหละคือปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกค่ะ เมื่อคนรักทำผิดกับคุณ แม้ว่าคุณให้อภัยเขา แต่ก็ทำไปอย่างนั้นล่ะค่ะ ไม่ได้ให้อภัยจริงๆ เพราะคุณคิดว่าถ้าเขาทำครั้งที่หนึ่งได้ มันก็ต้องมีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และอาจจะทำผิดต่อคุณเรื่อยๆ ฉะนั้นทุกวันนี้ คุณก็จะย้ำคิดย้ำทำ ในตอนนี้ราศีพิจิกบางคน คุณคิดซ้ำไปซ้ำมา ว่าคุณไม่ควรยกโทษให้เขา อะไรที่เขาทำผิดต่อคุณ คุณอยากจะสะสาง อยากจัดการให้มันจบสิ้นไป เพราะถ้ายังปล่อยไปแบบนี้ คุณหวาดระแวง แทบจะประสาท หากว่าราศีพิจิกกำลังเผชิญปัญหาการนอกใจ คุณก็หวาดระแวงค่ะ เวลาที่คนรักหายไป คิดว่าเขาคงไปใช้เวลากับมือที่สาม ที่อาจารย์เอ่ยขึ้นมาแบบนี้ มันสอดคล้องกับภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้นะคะ ราศีพิจิกดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้สิคะ จะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังสวมสร้อยให้กับผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหน้า ถ้าหากว่าราศีพิจิกเป็นผู้หญิงที่ได้รับสร้อยเส้นใหม่คนนี้ คุณคงมีความสุขไปแล้วนะคะ คงไม่มาดูคลิปอาจารย์หรอก แต่อาจารย์เกรงว่าราศีพิจิกจะเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหลังผู้ชาย ตัวเล็กๆนี่แหละค่ะ คือเธอคนนี้สะกดรอยตามคนรักมาค่ะ แล้วก็มาเห็นคนรักของตัวเองกำลังใส่ใจดูแลผู้หญิงคนอื่น เธอเห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้ยืนมองดูภาพบาดตาบาดใจจนพูดไม่ออก ดังนั้นภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ สะท้อนถึงความรู้สึกของชาวราศีพิจิกบางคน ทุกครั้งที่เขาหายหน้าไป คุณก็มักจะฟุ้งซ่านและคิดไปว่า ป่านนี้เขาคงไปใช้เวลากับมือที่สาม ซึ่งใจจริงแล้ว คุณอยากจะถามให้รู้เรื่อง ว่าเขาไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใคร ถูกไหมคะ แต่ว่าคุณทำไม่ได้ หรือบางทีคุณรู้แล้ว เพราะสมัยนี้ทุกคนเป็นนักสืบโซเชียลด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ คนรักไม่มีทางพ้นสายตาคุณหรอกใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณต้องเก็บข้อมูลไว้ในใจ ยังเคลียร์กับเขาไม่ได้ สุดท้ายชาวราศีพิจิกคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับคนรักเรื่องอะไร ราศีพิจิกบางคน ทนพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืดของคนรักอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ซึ่งภาษาชาวบ้านเรียกว่าสันดานนั่นเอง หากว่าเขาไม่เปลี่ยน เข้าทำนองคำโบราณที่กล่าวว่า สันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยาก เอาละในเมื่อว่าเขาไม่เปลี่ยน และคุณก็ยังเลิกไม่ได้ สุดท้ายแล้ว คุณนั่นแหละต้องปรับตัวอยู่กับเขาให้ได้ ส่วนราศีพิจิกที่มีปัญหาเรื่องการนอกใจ แต่ถ้าคุณยังไม่เลิก ก็ต้องหาทาง ดึงเขากลับมาให้ได้ใช่ไหมคะ ไพ่สองใบนี้มีความหมายว่า ยังไงยังไง คุณก็สามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ได้ค่ะ บางทีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อาจเกิดจากพรหมลิขิตก็ได้นะคะทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ ก็ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า โชคชะตาฟ้าลิขิตค่ะ อีกทั้งยังได้ไพ่ The Star ความฝัน ความหวัง ความศรัทธา อยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน จนแก่จนเฒ่า จิตรกรจึงวาดภาพ เป็นเงาของหญิงชายอยู่ในวัยชรา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาปรารถนาจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน จนถึงบั้นปลายชีวิตค่ะ และแล้วชาวราศีพิจิก ประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ หากว่าคุณตั้ง mindset ว่ายังไม่เลิก แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม เก็บความรู้สึกผิดหวังเสียใจ เอาไว้ในลิ้นชัก และเวลาที่อยู่ต่อหน้ากัน กัดฟันเอาไว้อย่าพูดออกมา อย่าหยิบยกเอามาพูดเอามาทวงถาม เพราะเดี๋ยวจะทะเลาะเบาะแว้งกัน เอาละชาวราศีพิจิกคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรัก จะชี้แนะชาวราศีพิจิกว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิก Getting to know each other อันว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกบางคน คุณเคยนึกไหมว่าทำไมคุณกับคนรักถึงมีนิสัยแตกต่างกัน ในตอนแรกต่อให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันได้ดี แต่พออยู่ด้วยกันนานวันเข้า โอ้ยลายเริ่มออกใช่ไหมคะ เห็นหมดเลย นิสัยเป็นยังไง สันดานเป็นยังไง คราวนี้มันขึ้นอยู่ที่คุณจะยอมรับพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืดของกันและกันได้ไหม ถ้าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คุณต้องศึกษาซึ่งกันและกันเขาควรรู้สาเหตุว่าทำไมคุณถึงมีนิสัยแบบนี้ และเช่นเดียวกัน คุณก็ต้องรู้สาเหตุว่าทำไมคนรักถึงมีนิสัยแบบนั้น และเมื่อคุณรู้สาเหตุแล้ว วิเคราะห์สาเหตุนั้นให้ดีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืด มันมีสาเหตุสามอย่าง อย่างแรกมาจากพื้นฐานการเลี้ยงดูของครอบครัวค่ะ อย่างที่สองมาจากพื้นฐานสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เติบโตมาค่ะ และอย่างที่สามมาจากการถ่ายทอดทางยีน ดี เอ็น เอ พันธุกรรม เทือกเถาเหล่ากอเขาเป็นอย่างไร เขาก็ไม่ต่างจากเทือกเถาเหล่ากอของเขาหรอกค่ะ และรวมถึงทุกๆคนด้วยค่ะ ชาวราศีพิจิกคะ เพราะว่าสังคมเราร้อยพ่อพันแม่ เราไม่สามารถบังคับคนอื่น ให้ได้ดังที่ใจเราต้องการ เอาละชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพิจิกในเดือนหน้านะคะ